สรุปแล้วสำหรับการเอา Impact Drake ไปใช้แข่งจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาหลักๆอยู่ 3 ข้อครับ คลิปนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ในการเอา Impact Drake ไปใช้ในงานแข่งเป็นครั้งแรกครับ ในวันที่ผมลงคลิปนี้เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะได้เล่น Impact Drake กันมาบ้างแล้ว ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะมีทั้งคนที่พอได้จับมาเล่นแล้วเล่นได้ทันที และก็น่าจะมีคนที่พอได้จับมาเล่นแล้วยังรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์การเอา Impact Drake ไปใช้ในงานแข่งเป็นครั้งแรกว่ามีข้อดียังไง มีข้อสังเกตยังไง และเจอปัญหาอะไรบ้าง เพราะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ยังรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยได้ และเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นก็น่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจมากขึ้นในการที่จะซื้อมาเล่นหรือจะไม่ซื้อมาเล่นครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขออภัยที่ฟุตในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ชัดเป็นคลิป 4K เหมือนปกตินะครับ เนื่องจากฟุตทั้งหมดจะถูกถ่ายด้วยกล้อง ZV-1 Mark II ซึ่งถ่ายได้แค่ 1080 ไม่สามารถถ่าย 4K ได้เหมือน FX 30 ที่ผมใช้ปกติ ในงานแข่งแบบนี้มีคนค่อนข้างเยอะผมจะไม่ค่อยกล้าเอา FX 30 มาถ่ายเท่าไหร่ เพราะผมเคยโดนคนชูตมือปัดไปโดนกล้องล้มจนต้องส่งซ่อมไปหลายสัปดาห์ส่วนตัวก็เลยยังรู้สึก panic กับเรื่องนี้อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ และในตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายฟุตเหล่านี้เอาไว้ทำคอนเทนต์ด้วย ตอนแรกผมคิดว่าจะถ่ายเอาไว้กลับไปดูข้อผิดพลาดที่น่าจะเกิดขึ้นเยอะมากพอสมควรในการเอา Impact Drake มาใช้แข่งเป็นครั้งแรกกลับไปดูคนเดียวเพื่อนำไปปรับปรุงการเล่นให้ดีขึ้น แต่ว่าหลังจากที่ผมลงโพสต์นี้ก็มีคนถามเรื่องคอมโบของ Impact Drake กันมาค่อนข้างเยอะจากหลายๆช่องทางผมก็เลยตัดสินใจเอาฟุตเหล่านี้มาลงด้วยดีกว่า เพราะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการเล่น Impact Drake กันอยู่ไม่มากก็น้อยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกที่ผมใช้ในรอบนี้คือ Impact Drake 770 Point ครับ เพราะผมจะชอบเล่นแบบตีเบาๆ แต่มีแรงเหลือให้ตีได้หลายรอบ มากกว่าตีแรงๆ ทีเดียวแล้วหมดแรง และถ้าตีพลาดก็หมดโอกาสชนะไปเลย ผมก็เลยเลือกใช้เป็น bit Point ครับสำหรับข้อดีของการเล่นคอมโบนี้ก็คือเวลาเจอ Impact Drake ด้วยกันที่ใช้บิดอื่นๆ ที่เป็นบิดสายโจมตีเพียวๆเลยคอมโบ 770 Point จะมีโอกาสชนะ spin ได้ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ต้องแลกมากับการใช้แรงชูตที่มากพอ เพราะการใช้คอมโบนี้ถ้าเบมีแรงหมุนไม่มากพอเบจะไม่สามารถทรงตัวบนส่วนปลายตรงกลางที่ยื่นออกมาเล็กน้อยของบิด Point ได้อย่างมีประสิทธิภาพและล้มง่ายกว่าบิดสายโจมตีเพียวๆที่ส่วนปลายมีลักษณะเป็นเรียบๆครับ และเกมนี้ก็เป็น Impact Drake ที่ใส่ Point ของผมชนะ spin Impact Drake ที่ใส่ Rush ไปซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าการเล่น Impact Drake จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหากำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ หลังจากที่พยายามชูต Impact Drake ที่มีน้ำหนักเยอะมากๆให้แรงๆไปแล้ว พอมาเล่นลูกต่อไปผมรู้สึกว่าน้ำหนักมือในการชูตของผมเพี้ยนไปเลยครับ ถ้าสังเกตดูในจังหวะนี้ก็คือ Cobalt Dragoon ของผมวิ่งแรงเกินไปมากๆ ซึ่งก็ยังโชคดีที่ไม่ extreme ตัวเองออกเสีย 3 แต้ม แต่การวิ่งแบบนี้ก็ทำให้เสียแรงไปเยอะมากๆ และแทบจะหมดโอกาสชนะในลูกนี้ไปเลย ถ้าไม่ดวงดีได้ตีฝั่งตรงข้าม burst หรือกระเด็นออกครับ สำหรับลูกต่อมาหลังจากที่ชูตลูกที่แล้วแรงเกินไปแล้ว พอมาชูตลูกนี้ผมก็กลัวว่าจะชูตแรงเกินไปอีกเลยชูตให้เบาลง ซึ่งเกมนี้ผมก็ตีได้เข้าเป้าแต่ดูเหมือนแรงหมุนของเบผมจะเบาไปหน่อยก็เลยทำให้ตีเขาไม่ออกในจังหวะนี้ แล้วถ้าเล่น Phoenix Wing เจอกับ Wizard Rod แบบนี้แล้วตีเขาไม่ออกก็รอเวลาแพ้ได้เลยครับ ตอนนี้ผมคิดว่า Impact Drake เองเนี่ยเป็นเบที่เล่นได้แต่จะมีปัญหาในการปรับแรงตัวเล่นต่อจากนั้นมากกว่าในมุมมองของผมครับ ต่อมาหลังจากออกแรงพลาดไป 2 ครั้ง คราวนี้ผมก็เลยเริ่มกะแรงได้พอดีมากขึ้นครับ อย่างในเกมนี้ Cobalt Dragoon จะวิ่งโจมตีได้ smooth มากขึ้นไม่วิ่งปลิ้นเหมือนตอนที่เจอกับ Silver Wolf แล้ว และก็ตีได้เรื่อยๆ จนได้ช็อตโชคดี Wizard Rod ของเขาขึ้นไปติดบนร่องสนามจนได้มา 1 แต้มครับ ตัวต่อมาหลังจากที่ได้ปรับน้ำหนักมือไปหลายครั้ง ตอนนี้ผมเริ่มกล้าเล่นมากขึ้นแล้วครับ เพราะในสถานการณ์จริงๆ ตอนนี้เราไม่กดดันเท่าไหร่ ถ้าแพ้ก็เอาแค่ไม่ให้แพ้ 2 แต้ม เอาแค่ให้แพ้ spin ตัวสุดท้ายที่เป็นแต้มตัดสินผมคิดว่า Impact Drake ใส่ point ของผมน่าจะมีโอกาสชนะ Impact Drake ที่ใส่ Rush ได้ครับ แต่ในเกมนี้ดูเหมือนกับว่า Phoenix Wing ของผมจะเหลือแรงมากพอที่จะตีเขาให้ออกได้ และก็ทำให้ไม่ต้องเล่นลูกสุดท้ายซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีที่ไม่ต้องไปออกแรงชู้ตเยอะๆต่ออีก เพราะถ้าชู้ตแรงๆบ่อยๆก็อาจจะทำให้หมดแรงได้เหมือนกันครับรอบต่อมาเกมแรก Impact Drake ของผมเจอกับ Wizard Rod ในเกมนี้ผมคิดว่ามุมลงของผมก็โอเคอยู่แต่แรงชูตน่าจะไม่พอ เพราะในจังหวะที่มีโอกาสตีเขาออก Extreme ได้ก็ตีไม่ออกหลังจากนี้ก็รอแพ้ spin ได้เลยครับ ต่อมาพอลูกที่ 1 ชูตเบาลูกนี้แรงมือก็เลยไม่เพี้ยนจากการชูตแรงมากๆเหมือนตอนที่เจอกับ Silver Wolf และมุมในการลงก็ไม่ได้วิ่งไปลงในจุดที่อันตรายเท่าไหร่พอไม่โดน Run Buster ตีออกในช่วงต้นเกมเกมนี้ผมคิดว่าผมน่าจะรอชนะ spin ได้เลยครับ ลูกต่อมาผมคิดว่าผมก็ไม่ได้เล่นแย่เท่าไหร่แต่ว่าฝั่งเขาเล่นได้ดีกว่าเริ่มออกตัวโจมตีได้เร็วกว่าและแม่นกว่าก็เลยเป็นผมที่เสียแต้มไปครับ ต่อมาผมเลือกใช้เป็น Cobalt Dragoon เพราะไม่อยากเอา Impact Drake ขึ้นมาเล่นให้ตัวต่อไปที่ต้องเล่นต่อจากนั้นกะน้ำหนักการชูตยากครับสำหรับ Cobalt Dragoon เนี่ยผมได้จับมานานมากๆแล้วโดยส่วนตัวเลยรู้สึกว่าน่าจะมีโอกาสเล่นแล้วพลาดเองน้อยกว่า Impact Drake ที่ได้จับมาไม่นานครับ ต่อมา Phoenix Wing เจอกับ Phoenix Wing เหมือนเดิมผมกลัวว่าจะโดนท่าเดิมอีกคราวนี้ผมเลยชูตให้ออกตัววิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยเพื่อไม่ให้โดนท่าเดิมและดูเหมือนว่ารอบนี้จะหลบได้สำเร็จก็เลยชนะในเกมนี้และได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ในรอบต่อมาตัวแรก Impact Drake เจอกับ Samurai Saber อันนี้ก็ต้องมาวัดกันแล้วว่าผมจะสามารถตีเขาแรงๆได้สักทีหรือเปล่านะครับ จากประสบการณ์ที่เคยเล่น Samurai Saber มาก่อนเนี่ย ผมคิดว่าถ้า Impact Drake ไม่ได้ตีเข้าแรงๆสักช็อตเนี่ย สภาพน่าจะจบเหมือนกับตอนที่เจอ Wizard Rod คือรอแพ้ spin ไปได้เลยครับ และในเกมนี้ก็เป็นฝั่งเขาที่ทำได้ดีกว่า ผมไม่ได้ตีเข้าเป้าแรงๆสักช็อตเลยก็เลยเสียแต้มไปครับ ในลูกต่อมาผมคิดว่าผมเริ่มกะน้ำหนักมือในการชูตได้เพี้ยนน้อยลงแล้วครับ ดูจากวิถีวิ่งแล้วก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แล้วก็ทำแต้มไปได้ในที่สุดครับ ตัวต่อมาผมคิดว่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการชูตเท่าไหร่ เพราะตั้งแต่เล่นมาในวันนี้ยังชูตไม่ปลิ้นเลยสักครั้ง ก็เลยตัดสินใจชูตแรงๆไปเลยแล้วก็ทำ Extreme Finish ได้สำเร็จได้เข้ารอบต่อไปครับ รอบต่อมาตัวแรกผมใช้เป็น Impact Drake เจอกับ Phoenix Wing ในรอบนี้ผมพยายามชูตให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่จะไม่ทำให้วิ่งออกเอง และในช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่อันตรายมากๆ ดูเหมือนว่าตัว blade ที่เป็นยางเนี่ยถ้าเกิดว่าตีแล้วฉลับก็สามารถฉลับส่งตัวเองวิ่งออกเองได้เหมือนกัน แต่ก็ยังโชคดีที่ฉลับแล้วไปชนกำแพงทำให้ไม่ออก over และกลับมาชนเขาออกแทน นับว่าเป็นช็อตที่ค่อนข้างโชคดีมากๆสำหรับแต้มนี้ครับ ลูกต่อมาผมคิดว่าผมชูต Cobalt Dragoon ได้ค่อนข้างพอดีครับในช็อตนี้ถ้าเกิดว่าชูตแรงเกินไปแล้ววิ่งไปกระแทกด้านบนกระเด็นลงมาผมคิดว่าคนที่ออก over น่าจะเป็นผมแทนครับ รอบสุดท้ายตัวแรกเจอกับซามูไรเซเบอร์ผมก็พยายามจะทำให้ได้แต้มเหมือนกับรอบที่แล้วแต่ในรอบนี้ดูเหมือนกับว่ามือของผมจะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เลยทำให้วิถีวิ่งของ Impact Drake ดูแย่มากๆครับและในช็อตที่วิ่งออกไปนี่ผมคิดว่าสงสัยจะต้องเสีย2แต้มตั้งแต่เริ่มซะแล้วแต่ก็ยังโชคดีที่เบมีแรงหมุนเหลือมากพอที่จะกลับเข้ามาในสนามและเสียไปแค่แต้มเดียวครับ ในลูกต่อมาผมคิดว่าทางผมก็ไม่ได้พลาดอะไรแต่ผมคิดว่าทางเขาชูวิสาดหลอดได้ดีมากๆขนาดได้มีจังหวะเข้าปะทะกันแรงๆไปแล้วยังดูไม่ค่อยเสียอาการเลย และก็เป็นผมที่แพ้ไปในที่สุดครับ ในลูกต่อมาผมต้องพยายามทำแต้มให้ได้แล้วครับเพราะเสียไป2แต้มติดแบบนี้กระแสเกมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้ผมคิดว่าก็เล่นไม่ง่ายสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะดูจาก2ลูกที่ผ่านมาทางเขาก็ชูได้ค่อนข้างนิ่งมากๆไม่ค่อยพลาดเองแถม combo ที่เขาใช้ในลูกนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบในการวัด spin ผมน่าจะเล่นหลบๆไม่ค่อยได้จะต้องเร่งเข้าไปโจมตีเพื่อให้เกิดความเสียหายได้เยอะๆไม่งั้นก็น่าจะแพ้ spin อยู่ดีหรือถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะโดนเก็บแต้มใหญ่และแพ้ไปในรอบนี้เลยก็ได้ครับและก็เป็นไปตามที่คิดไว้ครับผมได้เข้าไปตีเยอะมากๆแต่ก็ทำได้แค่เสมอเลยต้องชูตลูกนี้ซ้ำกันถึง3ครั้งเลยเพราะทางฝั่งนู้นเขาก็เล่นได้ค่อนข้างนิ่งเล่นได้ไม่ค่อยพลาดเหมือนกัน
ตีขอได้แรงขอได้แรงเอาละครับพี่หนึ่งวิ่งหาทางตีครับผมโกว่าตั้งรับพยายามจะตั้ง balance ตัวเองขึ้นมา มาแล้ว อยู่แล้วครับผมสำหรับโกโบเจ้าคูณหมุนคอใส่พี่หนึ่งวิ่งอย่างต่อเนื่อง เอาละครับความแจ่มแจ่มแจ้งแจ้ง เบเดิม ไม่นะ
จนในครั้งสุดท้ายดูเหมือนกับทางเขาจะลืมเช็ค Ratchet ก่อนชูตผมก็เลย burst ได้2แต้มดึงกระแสเกมกลับมาได้ครับในลูกต่อไปนี้จะเล่นไม่ค่อยกดดันเท่ากับลูกก่อนเพราะ combo ที่เราใช้อยู่จะพอสู้ได้ครับและในลูกนี้ดูเหมือนกับว่าผมจะชูตให้เบของผมเข้าโจมตีได้ในจังหวะที่ค่อนข้างพอดีก็เลยเก็บไปได้3แต้มและชนะไปในรอบนี้ครับ สรุปแล้วสำหรับการเอา Impact Drake ไปใช้แข่งจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาหลักๆอยู่ 3 ข้อครับ 1 คือการออกแรงชูตที่จะต้องชูตให้ค่อนข้างแรง เพราะถ้าชูตเบาเบจะหยุดหมุนไวและมีพลังในการโจมตีไม่พอครับ 2 ก็คือทำให้น้ำหนักในการชูตเบตัวต่อไปหลังจากที่ชูต Impact Drake ไปแล้วเพี้ยนค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ ก็สามารถแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ครับ 3 ถึงแม้ว่าจะแก้ไขปัญหาใน 2 ข้อแรกไปได้แล้ว ก็จะยังมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือถ้าตำแหน่งในการลงของเราไม่ดี ลงไปแล้วเบไปวิ่งโจมตีในมุมที่ไม่เหมาะสมก็มีโอกาสที่จะฉลับและส่งตัวเองออกได้อีก โดยรวมแล้วผมเลยคิดว่า Impact Drake เนี่ยเป็นเบที่จะต้องอาศัยทักษะในการเล่นและ learning curve ในการเรียนรู้วิธีการเล่นที่สูงมากๆครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมก็ต้องขอ disclaimer ว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมหลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วเท่านั้นคนอื่นอาจจะไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนผมก็ได้นะครับ และถ้าใครลองเล่นแล้วเจออะไรน่าสนใจอยากจะแชร์ข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อแชร์ให้เพื่อนๆรวมถึงตัวผมด้วยได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวจะทำมาให้ดูบ่อยๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ